คณิตศาสตร์บริสุทธิ์คือการศึกษาหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หากแต่ถูกผลักดันโดยความอยากใฝ่หาเหตุผล และความสวยงามของการใช้ตรรกะของมนุษย์ นักคณิตศาสตร์ไม่ได้สนใจว่า1บวก1เท่ากับอะไร แต่พวกเขาจะสงสัยว่า1คืออะไร การบวกคืออะไร เท่ากับคืออะไร ในวันนี้ผมอยู่กับคุณศิรวิทย์พงษ์นคิน โดยพวกเราจะนำพาท่านผู้ฟังเข้าไปในโลกของคณิตศาสตร์บริสุทธิ์ ในหนังสือที่เรียกว่าระบบจำนวนโดยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.พิมพ์เพ็ญ เวชชาชีวะ สวัสดีครับ ผมปรเมศวร์ วัฒนประสาน และนี่คือพอดแคสต์ The Researcher คุณศิรวิทย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้หน่อยครับว่าเป็นหนังสืออะไร
ก็หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ เรียกได้ว่าผมชอบเล่มนี้มาก เป็นหนังสือที่อธิบายถึงการสร้างตั้งแต่จำนวนธรรมชาติจำนวนเต็ม จำนวนตรรกยะจำนวนจริง ไปจนถึงจำนวนเชิงซ้อนเลย
คือผมสามารถเอาเด็กทารกเกิดใหม่ขึ้นมาผมสามารถเอาข้อมูลที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ไปยัดใส่หัวเขาแล้วเขาจะเข้าใจถึงการมีอยู่ของจำนวนเลข1 2 3 4อะไรอย่างนี้เลยเหรอครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจถึง เซตหรือว่าพวก สิ่งพวกอนิยามต่างๆด้วยครับ ที่เหลือก็น่าจะเข้าใจครับ
อันนี้คล้ายๆกับเป็น ไบเบิลของ วงการจำนวนในประเทศไทยเลยใช่ไหมครับ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเรื่องความรู้พื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะมาอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานบางอย่าง เช่น เรื่องเกี่ยวกับเซตนะครับ
ช่วยอธิบายถึงเกี่ยวกับเซตแบบเข้าใจง่ายๆหน่อยครับ
เซตก็คือกลุ่มของสิ่งของครับ
กลุ่มของสิ่งของอย่างเช่นเซต X ก็มีผมใส่รถใส่เก้าอี้ใส่จักรยานอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่าปัญหาคือมันไม่ใช่กลุ่มของสิ่งของธรรมดาครับ มันคือกลุ่มของสิ่งของที่ไม่มีตัวเองอยู่ในนั้นครับ
ไม่มีตัวเองอยู่ในนั้นยังไงครับ
เช่นผมนิยามว่าให้เซต S แทนเซตของเก้าอี้จักรยานและ S
อ๋อนี่คือ invalid ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราตั้งให้มันเป็นอย่างนั้นไปก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งบางอย่าง
อันนี้คือเรียกว่าเป็นฐานก่อนที่จะมี เรื่องต่างๆในคณิตศาสตร์สร้างต่อยอดขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ครับงั้นเดี๋ยว ผมจะลองพาท่านผู้ฟังเข้าไปดูว่าวิธีการสร้าง1บวก1เท่ากับ2เนี่ยทำยังไงในมุมมองของนักคณิตศาสตร์บริสุทธิ์
เราจะเริ่มเข้าสู่บทที่หนึ่งเลยแล้วกันครับ ก็คือสัจพจน์เปียโน Peano axiom นั่นเอง
สัจพจน์คืออะไรครับเห็นพูดถึงหลายครั้งละ
สัจพจน์คือข้อความที่เรากำหนดให้มันเป็นจริงครับ
เช่นอะไรครับอย่างเช่นผมกำหนดว่าดวงอาทิตย์มีสีเขียวอย่างนี้เป็นสัจพจน์ไหมครับ
มันจะเป็นสัจพจน์ถ้าดวงอาทิตย์นั้นอยู่ในโลกของคุณครับ
โอ้
ประมาณนั้น
อันนี้คือแบบข้อตกลงที่ คนเรียนคณิตศาสตร์ต้อง ยอมรับว่ามันเป็นจริงไม่ว่าจะอะไรไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือว่าโลกล่มสลายก็ตาม
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
ถ้าผมไม่เชื่อสัจพจน์คือผมไม่ได้พูดภาษาเดียวกับคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
งั้นมาดูกันว่า อริยสัจสี่ของคณิตศาสตร์มีอะไรบ้าง
ก็มันคือผมจะเริ่มด้วยสัจพจน์เปียโนนะครับ Peano Axiom นั่นเอง ซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่รวบรวมมาเป็น5ข้อนะครับข้อที่1คือ มีจำนวนธรรมชาติซึ่งเราเรียกว่าศูนย์อยู่เพียงจำนวนเดียวเท่านั้นเราเขียนแทนจำนวนดังกล่าวด้วยศูนย์ เป็นเลขศูนย์นะครับ สำหรับข้อที่2คือ สำหรับจำนวนธรรมชาติ n ใดๆ จะมีจำนวนธรรมชาติจำนวนเดียวเท่านั้นซึ่งเราเรียกมันว่าตัวตามหลังของ n หรือว่าเราเรียกว่า successor นะครับเขียนแทนด้วย sn
ก็คือจำนวนธรรมชาติต้องมีตัวตามหลัง
ใช่แล้วครับ ทุกตัวมีตัวตามหลังและมีตัวเดียวด้วยครับ
โอเคครับเชื่อแล้ว
สัจพจน์ข้อที่3คือศูนย์ไม่เป็นตัวตามหลังของจำนวนธรรมชาติใด ข้อที่4ก็คือ ถ้า m และ n เป็นจำนวนธรรมชาติซึ่งตัวตามหลังของ m เท่ากับตัวตามหลังของ n แล้วเราจะได้ว่า m เท่ากับ n ด้วย
ก็คือเป็นเหมือนจำนวนที่มีตัวตามหลังเหมือนกัน ดังนั้นจำนวนทั้งสองจำนวนก็ต้องเท่ากัน
ใช่แล้วครับ และสุดท้ายก็คือข้อที่5ครับ เป็นข้อที่เรียกว่า powerful มากนะครับหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ครับ Principle of Mathematical Induction ถ้า A เป็นเซตของจำนวนธรรมชาติซึ่ง0เป็นสมาชิกของ A และเมื่อใดก็ตามที่ n เป็นสมาชิกของ A แล้ว Sn เป็นสมาชิกของ A ด้วย S ก็คือตัวตามหลังนะครับในที่นี้
โอเคครับต่อไปเราไป เรียนรู้เกี่ยวกับ ที่มาของการบวกในทางคณิตศาสตร์นะครับ
ครับต่อมาคือเรื่องของการดำเนินการบน เซตของจำนวนธรรมชาตินะครับ
การดำเนินการบนเซตคืออะไรครับเมื่อกี้ดูเป็นภาษาคนบ้ามาก
การดำเนินการนะครับก็คือเราเรียกมันในภาษาอังกฤษว่า operations นะครับก็คือ การที่เรามีฟังก์ชันอะไรบางอย่างไปกระทำกับ สิ่งของนะครับ ซึ่ง ในที่นี้คือถ้าเป็นการบวกหรืออะไรประเภทเนี้ยการบวกคูณอะไรอย่างนี้เราจะเห็นว่ามันคือการเอาจำนวน2ตัวมาทำอะไรบางอย่างด้วยกัน
อย่างเช่นผมมี ข้าวเหนียวกับหมูปิ้งเอามาดำเนินการกันได้ขนมเค้กอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ สำหรับณจุดนี้ก็ ผมจะพูดถึง การดำเนินการการบวกนะครับก็คือ เราจะเขียนว่าสำหรับจำนวนธรรมชาติ m และ n ใดๆผลบวกของ m และ n จะเขียนแทนด้วย m บวก n นะครับเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์บวก เป็นจำนวนที่ได้จากการรวบรวมสิ่งของจำนวน m และ n ชิ้น
อันนี้คือนิยามของการบวกใช่ไหมครับ
จริงๆยังไม่ถึงกับนิยามครับ อันนี้จะเป็นนิยามปากเปล่าก่อน คืออันนี้ยังไม่เป็นนิยามทางคณิตศาสตร์ แต่ว่าเพื่อให้เราเห็นภาพการบวกได้ง่าย ก็เนื่องจากศูนย์แสดงถึงความว่างเปล่า เราจะกำหนดให้ m บวก0เท่ากับ m นะครับ แล้วก็เนื่องจาก1เป็นจำนวนถัดไปจาก0เราจึงมองได้ว่า m บวก1เป็นจำนวนถัดไปจาก m บวก0ซึ่งก็คือจำนวนถัดไปจาก m เราก็กำหนดให้ m บวก1เป็นตัวตามหลังของ m นั่นคือ m บวก1เท่ากับ sm นะครับ
อันนี้คือแบบพูดง่ายๆทำให้มองเห็นภาพสมมติผมมี ชูนิ้วชี้ขึ้นมา ตัวตามหลังของนิ้วชี้ก็คือนิ้วกลางนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็คือแบบหนึ่งสองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ก็เลยจะได้ว่าการบวก1คือการ ไปหาตัวตามหลังนะครับ ทำนองเดียวกันก็คือพอเรามีจำนวนธรรมชาติ k ใดๆ เราสามารถบอกได้ว่าการที่เรามี จำนวนธรรมชาติตัวเดิมอยู่แล้ว สมมุติเป็น m นะครับ มี m อยู่แล้ว แล้วเราต้องการนับต่อไป k รอบ ก็คือหาตัวตามหลังไป k รอบนะครับ ก็คือ m บวก sk นะครับ มันจะเทียบเท่ากับ s ของ m บวก k ครับ
ก็คือมีจำนวนจำนวนหนึ่งบวกเข้าไปด้วยจำนวนจำนวนหนึ่งผลบวกของมันคือตัวตามหลังตัวที่ นับไปจากนั้นของตัวที่เราบวกไป
ต่อมาก็จะเป็นบทนิยามของผลบวกนะครับ เรานิยามผลบวก sum ของจำนวนธรรมชาติ m และ n เขียนด้วย m บวก n ดังนี้ m บวก0เท่ากับ m และ m บวกตัวตามหลังของ k เท่ากับตัวตามหลังของ m บวก k สำหรับจำนวนธรรมชาติ k ใดๆ เราจะเรียกการดำเนินการการบวกว่าการบวกบนจำนวนนับนะครับ เช่น0บวก1เท่ากับ0บวกตัวตามหลังของ0เท่ากับตัวตามหลังของ0บวก0เท่ากับตัวตามหลังของ0เท่ากับ1 0บวก2เท่ากับ0บวกตัวตามหลังของ1เท่ากับตัวตามหลังของ0บวก1เท่ากับตัวตามหลังของ1เท่ากับ2 1บวก1เท่ากับ1บวกตัวตามหลังของ0เท่ากับตัวตามหลังของ1บวก0เท่ากับตัวตามหลังของ1เท่ากับ2นี่ไงครับ1บวก1เท่ากับ2แล้ว
อ๋อกว่าจะได้นะครับ1บวก1เท่ากับ2ทำไมถึงเราต้องสร้างอะไรขึ้นมามากมายกว่าจะได้อะไรที่ ง่ายเพียงแค่ผมดีดนิ้วขึ้นมา ปังปังได้แล้วหนึ่งสอง
ครับก็เรื่องราวมันก็มาจากการที่ว่าผมรู้อยู่แล้วแหละว่า1บวก1เท่ากับ2ผมรู้อยู่แล้วว่า1บวก2เท่ากับ3ผมรู้แล้วว่า2บวก3เท่ากับ5สมมุติผมรู้อยู่แล้ว คำถามคือ แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าคำพูดของคุณ สามารถส่งต่อไปอีกพันปีหมื่นปีแล้วมันก็ยังเป็นแบบนั้น อะไรคือ1 2 3 5อย่างแท้จริง ถ้าเกิดว่าคุณดูที่สภาพแวดล้อมว่านี่ไงเราลองนับนิ้วขึ้นมาเราก็จะได้0 1 2 3 4 5อะไรแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคนเรามีนิ้วมือที่ผิดแปลกไปนิ้วมือเรา มีเกิดมีนิ้วงอกออกมาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้หรือว่าหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะรู้ได้ไงว่าการนับแบบเดิมมันถูกต้อง เราก็ต้องหาอะไรที่เรียกได้ว่าแข็งแรงกว่า ข้ามกาลเวลาครับ ซึ่งนักคณิตศาสตร์เขาก็สามารถ หาสิ่งนั้นได้นั่นก็คือการ สร้าง โครงสร้างทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาใน Pure Math คือสร้างตั้งแต่อนิยามนิยามสัจพจน์ทฤษฎีบททุกอย่าง พอเรามีข้อมูลพวกนี้แล้วก็ปล่อยไว้ล้านปีมันก็ยังเป็นจริงนะครับ
คือคณิตศาสตร์ไม่ได้อ้างอิงไม่ได้สร้างขึ้นมาจาก สิ่งอื่นใดที่ อาจจะล่มสลายไปได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่มันจะอยู่บนรากฐานของความเป็นเหตุเป็นผลคือตราบใดที่เรายังมีสมอง แล้วก็มีการใช้หลักการเหตุผล ยังไงมันก็ไม่มีทางเปลี่ยนไป
ใช่แล้วครับ สำหรับในหัวข้อนี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ธนกิจแก้วเต็มนะครับที่เป็นอาจารย์ที่สอนในวิชา Set Theory Elementary Set Theory ที่อาจารย์ได้สอนถึงพื้นฐานเกี่ยวกับ ว่าด้วยทฤษฎีของเซตแล้วก็เรื่องเซตฟังก์ชันความสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับผมในการศึกษาระบบจำนวนนะครับแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์พิมพ์เพ็ญเวชชาชีวะที่เขียนหนังสือระบบจำนวนมาเป็นหนังสือที่ดีมากครับแนะนำให้ลองไปอ่านกันได้ครับศึกษาได้
Podcast The Researcher ผลิตโดยผมปรเมศวร์ วัฒนประสาน ท่านผู้ฟังสามารถกดติดตามและรีวิว podcast นี้ได้ที่แอปใดก็ตามที่กำลังฟังอยู่ อย่าลืมกดไลค์และติดต่อผมได้ทาง Facebook Page The Researcher ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ